สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมองหลายมุมนะคะ วันนี้เป็นตอนที่ 4 นะคะ จากเพจห่วงใยไทย Business ค่ะ ก็ หลายท่านก่อนอื่นที่เราจะมาพูดคุยกันในรายละเอียด ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามชมเพจห่วงใยไทย Business มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ปีนี้เราก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะดีขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ ก็หวังไว้นะคะ ดังนั้นหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็จะสอดคล้องกันนะคะว่าธุรกิจเราจะเดินหน้าไปยังไงนะคะในปี 2564 นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อการวางแผนกลยุทธ์เมื่อมองไม่เห็นอนาคตนะคะค่ะ ก็ต้องกล่าวทักทาย แขกของรายการนะคะ อาจารย์พสุเดชรินทร์นะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.พสุเดชรินทร์นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเก๋ครับ
ค่ะ ท่านก็มาจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เมื่อพูดถึงการวางแผนกลยุทธ์นะคะ หลายท่านก็คงมองว่าเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการจะพยากรณ์ สภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าทั้งในและต่างประเทศก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกับอาจารย์นิ้งนะคะ ในมองหลายมุมนะคะ อาจารย์คะการวางแผนกลยุทธ์ เป็นเรื่องยากขึ้น
ใช่ครับคือจริงๆมันก็ยากมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับยากตั้งแต่ปีที่แล้วนะตั้งแต่ปี63แล้วตั้งแต่จริงๆยากตั้งแต่ก่อนเกิดโควิดอีกครับคุณเก๋นะครับเพราะว่าตอนนั้นถ้าเกิดหลายท่านจำได้เนี่ยช่วงปลายปี62ต่อต้นปี63เนี่ยมันจะมีเรื่องของความตึงเครียด
ค่ะ
ระหว่างประเทศเกิดขึ้น
อืม
สหรัฐกับอิหร่านสหรัฐกับจีน
ค่ะ
นะครับการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยทางด้านเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยที่ต่างๆที่ค่อนข้างหลากหลายเยอะพอสมควร ทีนี้พอมาเป็นปี 2563 คือปีที่แล้วเนี่ยก็เกิดสถานการณ์โควิดเกิดขึ้น นะครับพอเกิดสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับแผนที่วางไว้เนี่ยปรับกันเป็นแถว นะครับและสิ่งที่เราพบเจอก็คือว่าแผนระยะยาวที่เคยคิดกันมาก็หายกันไปหมดนะครับกระบวนการในการวางแผนระยะกลางระยะยาวจบสิ้นไปหมดกลายเป็นแผนระยะสั้น นะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยเพราะว่าเวลาเราพูดถึงการทำกลยุทธ์การวางแผนกลยุทธ์เนี่ยมันคือการคิดถึงเรื่องในอนาคต นะมันคือเรื่องของการคิดเป็นอนาคตทีนี้การคิดเป็นอนาคตเนี่ย นะครับ มันไม่ใช่เรื่องของปัจจุบันเพราะฉะนั้น เราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะคาดการณ์
ค่ะ
นะคาดการณ์ว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
คือ แนวความคิดในการทำแผนธุรกิจเนี่ยยังมีอยู่นะคะ
มีอยู่ครับ
แต่ตัวที่ไม่แน่นอนเนี่ยคือปัจจัยที่อยู่ใน สภาวะแวดล้อมในการทำธุรกิจทำให้ยากในการที่จะคาดการณ์ใช่ไหม
ครับ ยากในการคาดการณ์ยากในการพยากรณ์ยากในการมองอนาคต
ค่ะ
ว่าแล้วอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้เองเนี่ยที่เราบอกว่าเมื่อสภาวะมันไม่แน่นอนแล้วเราจะวางแผนได้ยังไง
ตอนนี้คิดว่าหลายท่านคงอยากจะฟังคำแนะนำนะคะว่า ควรจะต้องทำตัวยังไงบ้างคะในฐานะที่เป็นผู้บริหารขององค์กร
จริงๆจริงๆเลยคุณเก๋ว่าตอนนี้ผมสิ่งที่ผมเห็นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วคือหลายๆบริษัทเนี่ยหันมาใช้เครื่องมือทางด้านการจัดการตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยในการวางแผนมากขึ้น
อืม
คือเรื่องของคำว่า scenario
อ๋อ scenario ค่ะก็คือดูสภาวะการในหลายๆรูปแบบ
ใช่ครับ ใช่จริงๆผมเชื่อว่าคำนี้ท่านผู้บริหารทุกท่านคุ้นเคย
ค่ะ
นะคุ้นเคยคำว่า base case ใช่ไหม
อืม
best case worst case most likely case
ค่ะ
เป็นคำที่เราคุ้นเคยกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าอันนั้นมันเป็น scenario แบบพื้นฐานมาก
อืม
นะครับคือต้องเล่าให้ท่านผู้ฟังเล่าให้คุณเก๋ฟังนิดหนึ่งนะหลักการแนวคิดของ scenario planning เนี่ยมาจากบริษัทเชล นะครับบริษัทเชลบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของโลกนี่แหละซึ่งเขาเอาscenario มาใช้ตั้งแต่ช่วงประมาณทศวรรษที่ 70 ตอนนั้นสถานการณ์น้ำมันไม่แน่นอนไม่นิ่งไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเขาก็เลยมองภาพว่าเอ๊ะอนาคตแทนที่เราจะบอกว่าจะเป็นทางเลือกกอไก่ทางเลือกขอไข่หรือทางเลือกคอควาย นะเขาก็จะบอกเลยว่ามีความเป็นไปได้ทั้ง3ทาง
อืม
เพราะฉะนั้นพอคิดความเป็นไปได้ทั้ง3ทางเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าแล้วแต่ละทางเลือกเนี่ยเราจะวางแผนไว้อย่างไร เราจะเตรียมแผนไว้ยังไง
อืม
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆครับใกล้ๆตัวจริงเราสอนเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชากลยุทธธุรกิจที่คณะบัญชีจุฬา
อืม ค่ะ
ก็บอกเด็กเหมือนกันนะเด็กที่กำลังจบปีนี้ เด็กจบปีนี้เนี่ยเขาเผชิญกับความไม่แน่นอนเยอะมาก
ค่ะ
เขาจะได้งานหรือเปล่า เขาจะหางานไม่ได้ไหมหรือเขาต้องเรียนต่อหรือเขาจะเป็นแกปเยียหรือเขาจะไปทำงานพวก NGO
อืม
นะคือสิ่งเหล่านี้เขาไม่มีทางรู้ได้เขาเผชิญกับความท้าทายที่มากกว่าเด็กยุคก่อนๆเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องคิด
อืม
scenario ของเขาว่าโอเคถ้าเกิดสมมติเขาได้งานเลย นะถ้าเกิดเขาอยากได้งานเลยเขาต้องทำอะไรบ้าง
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่ได้งานเขาต้องคิดยังไงบ้างถ้าเกิดเขาจะเป็น gap year จะเป็นยังไงถ้าเกิดเขาจะเรียนต่อคืออะไร
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหลักการ scenario คือการคิดเผื่อหลายๆทางเลือก
อืม ซึ่งตอนนี้การคิดเผื่อในแต่ละทางเลือกสิ่งที่สำคัญเลยก็คือสมมติฐานที่จะมาใช้ในการคิดเผื่อแต่ละทางเลือก
ใช่ครับเป็นสมมติฐานว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่ต้องเรียนนิดนึงฮะหลักการของ
ค่ะ
scenario ไม่ได้อาศัยความแม่นยำนะฮะ
อืม
ไม่ได้ต้องการความแม่นยำแต่มันเป็นกระบวนการที่ทำให้ผู้บริหารได้มองในอนาคต
จริงๆก็ตรงกับเรื่องที่เราคุยกันคือมองหลายมุม
มองหลายมุมแต่นี่คือมองหลายมุมไปในอนาคต
อืม
นะมองหลายมุมไปในอนาคตว่าและในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีหลายๆมุมเกิดขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับอย่างเช่นเอาง่ายชีวิตเราอะอีก5 ปีข้างหน้า จะเป็นยังไง
ค่ะ
เรายังมี รายการแบบนี้มาพูดคุยกันหรือเปล่าอีก 5 ปีอาจจะยังพูดอยู่
ใช่ หรือว่าอาชีพที่เราทำอยู่นะวันนี้อีก 5ปีจะมีไหมค่ะ
อาจจะไม่อยู่ไปแล้ว อาจจะหายไปแล้วก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับหรืออีก5 ปี คุณเก๋กับผมอาจจะ retire กันแล้วทั้งคู่ ซึ่งจริงเราอีกประมาณ20
ค่ะ
ปี retire
หรือกลับไปเป็นนักเรียนใหม่
กลับไปเรียนหนังสือใหม่อีกทีนึงไปฝึก
ค่ะ
skill ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นคำถามคือเราไม่มีทางรู้อะ แต่ scenario คือการบังคับให้ผู้บริหารได้มองหลายๆมุมไว้ในอนาคต
อืมอืม
นะมองหลายๆมุมไว้ในอนาคต
ดังนั้นถ้าบริษัทที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้เนี่ยถ้าหลายท่านบอกว่าบริษัทเราไม่ได้ใหญ่เลยธุรกิจเราเป็น SME เล็กๆ การมอง ทำเรื่องของ scenario planning เนี่ยอาจารย์คิดว่าควรจะมองไว้กี่สถานการณ์คะ
จริงๆไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะต้องเรียนคุณเก๋อย่างนี้นะครับไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวแต่ส่วนใหญ่ที่พบเจอเนี่ยจะมีประมาณ3หรือ4สถานการณ์
อืม
แล้วจริงๆ scenario เองเนี่ยมันจะเหมือนเป็น exercise เป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้บริหารได้ร่วมกันคิดไปในอนาคต
อืม
นะครับเราไม่ได้อาศัยความแม่นยำเราไม่ได้ต้องการความแม่นยำแต่เราต้องการกระบวนการคิดแล้วถ้าเกิดเป็นทางเลือกกอจะต้องทำยังไง
อืม
ทางเลือกขอจะต้องทำไงทางเลือกคอควายจะทำอย่างไร
อืม
ผมมีตัวอย่างอันหนึ่งมาเล่าให้ทางคุณเก๋กับท่านผู้ชมฟังคือกรณีของเชลเอง คือเชลในเมื่อเขาเป็นเจ้าพ่อ scenario เองเนี่ย ในช่วงทศวรรษ 2020 เป็นต้นไปเนี่ยเขาก็มองว่าโลกเราจะเผชิญแต่ความไม่แน่นอนเกิดขึ้น
อืม
สถานการณ์โควิดสถานการณ์ในเรื่องของ ความ วุ่นวายทางการเมืองระหว่างประเทศเขาก็เลยสร้าง scenario ไว้สำหรับอีก10 ปีข้างหน้า3แบบ
อืม
3แบบ
ไม่ใช่ปีหน้าเลยนะคะอีก 10 ปีข้างหน้า
ไม่ใช่ครับ 10 ปี 10 ปีครับทศวรรษที่2020เป็นต้นไป
อืม
นะฮะ3แบบแล้วเขาใช้คำ3คำนะครับ wealth wealth first คือเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง
อืม
นะครับเรื่องของ security first
อืม
เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของ health
อืม
สุขภาพนะครับ health first นะครับงั้นคำถามคืออีก10ปีข้างหน้าเนี่ย โลกเราจะเป็นอย่างไรจะเน้นในเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ
อืม
นะนั่นคือเรื่องของ wealth first
ค่ะ
หรือจะเน้นในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของแต่ละประเทศนะแต่ละประเทศเป็น individual state กันมากขึ้น หรือจะเน้นในเรื่องของสุขภาพทุกคนดูแลเรื่องสุขภาพสิ่งแวดล้อม แล้วไม่ว่าจะเป็น scenario ไหนนั้นมันจะส่งผลกระทบต่อการใช้พลังงานยังไง
อืม
เพราะอย่าลืมว่าเชลบริษัทพลังงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมองว่าแต่ละ scenario นั้นจะส่งผลกระทบต่อ GDP ยังไง
อืม
GDP โลกจะเป็นอย่างไรจะส่งผลกระทบต่อการใช้พลังงานเป็นอย่างไรแล้วเขาก็วางแผนสำหรับแต่ละ scenario
อืมมันจะมีความท้าทายไหมคะอาจารย์สมมุติว่า ผู้บริหารบอกเนี่ยเรามองไปถึง กรณีที่ดีที่สุดที่เราอยากที่จะไปกับกรณีที่เราคิดว่ามันจะแย่ที่สุดนะคะ มันจะมีการคุยกันในทีมผู้บริหารหรือว่าเวลาเสนอเข้ามาที่คณะกรรมการบริษัทไหมคะว่าโอ้โหคุณมองโลกในแง่ดีเกินไปไหมโหคุณมองโลกแย่ไปไหม มันมีการใช้ judgment อย่างนี้ไหมคะ
ก็จริงๆมันเป็น qualitative มันเป็นเชิงคุณภาพพอสมควร
อืม
นะครับมีการใช้judgment พอสมควรแต่เราไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นแบบใดแบบหนึ่งไง
อืม
เพราะฉะนั้นในการทำ scenario เองเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบที่หลายๆแบบ แบบที่ดีที่สุดแบบที่แย่ที่สุดแบบที่ความเป็นไปได้มากที่สุด
อืม
แต่ว่าอันนั้นเองเนี่ยต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเป็นการคิด scenario แบบ ธรรมดา นะเดี๋ยวนี้เวลาเขาทำ scenario เนี่ยเขาจะไม่เอาเป็นแค่ base case worst case best case ไม่เอา
อืม
เขาจะเป็นภาพเหตุการณ์จะเป็น storytelling เลย
อืม
ถ้าไปดูการทำ scenario จริงๆเนี่ยแต่ละ scenario คือแต่ละ story
คือภาพมันจะการทำธุรกิจจะต่างกันไปเลย
ใช่ครับ เป็น story เลย อย่างเช่นผมขออนุญาตกลับไปยกตัวอย่างของเชลนะอย่างเชลเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าเกิด wealth first คือเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับประเทศต่างๆ ให้ความสำคัญกับมาตรการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจจากโควิดด้วยมาตรการต่างๆ ทุกคนสนใจแต่การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเป็นหลัก ให้ความสนใจต่อเศรษฐกิจมากกว่าสุขภาพ
อืม
นะเพราะฉะนั้นอัตราการเติบโตของ GDP จะกลับมามากขึ้น ถามว่าโควิดยังเป็นอยู่ไหมโควิดยังเป็นอยู่ แต่ยังเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจ ฟื้นตัวเปิดการท่องเที่ยวใช่ไหมสนับสนุน SME มีรายการเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนเต็มไปหมดนี่คือ wealth first ก็คือจะมี story เกิดขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็น security first ประเทศเนี่ยจะปิดตัวเอง
อืม
จะเป็น isolate country มากขึ้น เป็นประเทศที่ปิดตัวเองมากขึ้น ทุกคนต่างคนต่างอยู่นะดูเป็นแบบ self sufficiency พอเพียงในประเทศ
อืม
ไม่ค่อยพึ่งพาภายนอกเท่าไหร่
อืม
แต่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิด health first อันนั้นคือ ประเทศคำนึงถึงสุขภาพ
อืม
คำนึงถึงสุขภาพ เรื่องของ social distance เรื่องของอะไรพวกนี้ยังคงมีอยู่
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นพอคำนึงถึงสุขภาพปุ๊บก็ไปเรื่องของสิ่งแวดล้อม ไปเรื่องของ climate ต่อ
ค่ะ
เนี่ยจริงๆจริงๆผมมองท่านผู้บริหารเอง ถ้าเกิดเราไม่อยากจะคิด scenario ใหม่เนี่ยไปดูตัวอย่างนี้ดูก็ได้นะครับ ถามว่าอีก 5 ปีข้างหน้าประเทศไทยจะเป็นยังไง
อืม
โอเคเรานึกภาพนะประเทศไทยเนี่ยเราจะเป็น wealth first ไหมจะเป็นเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจเป็นหลักหรือเปล่า หรือจะเน้นเป็นประเทศที่พึ่งพาตนเองได้แล้วล่ะเพราะส่งออกเราก็แย่ค่าเงินบาทเราก็แข็งแล้วแข็งอีก
การท่องเที่ยวก็ลำบาก
ใช่ไหมการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้มาเยอะเหมือนแต่ก่อนเพราะฉะนั้นต้องพึ่งพาภายในประเทศ
อืม
นะครับในขณะเดียวกันการพึ่งพาในประเทศการเมืองระหว่างประเทศ ตะวันตกกับตะวันออกก็ทะเลาะกันมากขึ้น เริ่มมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกชัดเจนขึ้นนะครับเราอาจจะต้องเลือกพรรคเลือกฝ่ายอย่างชัดเจน หรือจะเป็นแบบนี้
อืม
หรือจะแบบโอ้โหคนไทยคำนึงถึงสุขภาพกันมาก นะเรื่องของการปิดใส่หน้ากากเรื่องของ social distance อะไรพวกนี้ยังคงมีอยู่
อืม
และจากการคำนึงถึงสุขภาพก็ไปต่อเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เรื่องของ sustainability เรื่องที่ทางตลาดหลักทรัพย์กำลังเร่งทำอยู่ตอนนี้
ค่ะ ดังนั้นการทำแผนกลยุทธ์เนี่ย เมื่อเรามองไม่เห็นอนาคตเราเห็นความไม่แน่นอนเยอะมันต้องกลับมานะคะว่าเราจะตีกรอบยังไงอาจจะเป็นว่าอนาคตที่ไม่แน่นอนกรอบที่1กรอบที่2กรอบที่ 3ซึ่งการทำอย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสทางธุรกิจก็ได้นะคะเราอาจจะเห็นโอกาสในการที่ได้ทำธุรกิจใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะจริงๆมันช่วยทำให้เราคิด
ๆอืม
จริงๆมันคืออย่างที่ผมเรียนนะมันคือกระบวนการคิด
กระบวนการคิด
เป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงอยากจะฝากทางท่านผู้ชมท่านผู้บริหารนะครับว่า
ค่ะ
ลองศึกษาดูครับเรื่อง scenario ไม่ยาก
อืม
นะใช้กับตัวเองเลยก็ได้นะคำถามคืออีก3ปีต่อจากนี้อีก5ปีต่อจากนี้นะคำถามคือเราจะทำอะไร
ค่ะ ค่ะแล้วอีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญแล้วคุยกันเยอะนะตอนนี้เลยคือผู้บริโภคเปลี่ยนเร็วมาก
ใช่ก็เป็นผู้บริโภคอาจจะทั้งตัวผู้บริโภคเองไม่ว่าจะเป็นเจนเก่าหรือแม้กระทั่งเจนใหม่ นะพฤติกรรมของคนเจนใหม่เจน C เจน Z ที่เข้ามาก็เปลี่ยนไปอีกนะเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้
ค่ะ
แต่ว่าแต่ละ scenario แต่ละทางเลือกมันคือ story หนึ่ง story มันคือเรื่องราวหนึ่งเรื่องราว
ค่ะงั้นถ้าให้อาจารย์ได้ให้คำแนะนำกับผู้บริหารหรือว่าผู้ชมที่ติดตามอยู่นะคะในรายการมองหลายมุมณวันนี้เนี่ย คำว่ามองหลายมุมเนี่ยอาจจะต้องนำมาใช้กันเยอะมาเยอะขึ้น
ใช่ครับแล้วเป็นการมองหลายมุมไม่ใช่มองปัจจุบันด้วยมองหลายมุมในอนาคต
ค่ะแล้วผู้บริหารต้องปรับตัวยังไงคะต้องออกไปเจอคนเยอะขึ้นต้องเปิดหูเปิดตาเยอะขึ้น
ก็จริงๆย้อนกลับไปที่เข้าใจว่าเป็นครั้งแรกๆที่เราคุยใช่ไหมที่เป็น
ค่ะ
flexible mining ใช่ ไหม
flexible mindset ค่ะ
mindset นะว่าผู้บริหารเองจะต้องมีความยืดหยุ่นจะต้องเปิดรับไอเดียใหม่ๆมากขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังมากขึ้น
ใช่
นะพร้อมที่จะรับฟังไม่ใช่แค่คนในออฟฟิศตัวเองนะฮะ
อืม
คนเจนใหม่คนยุคใหม่ผู้บริโภคกลุ่มใหม่
อืม
นะครับสิ่งเหล่านี้สำคัญทั้งสิ้น
อืม
ซึ่งความยากนะอย่างที่เคยคุยกันคือพอก้าวมาเป็นผู้บริหารได้เนี่ยความมั่นใจมีอยู่ในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ
ค่ะ ก็จะมองว่าปีนี้นะคะปี 2564 ความท้าทายในการบริหารจัดการองค์กรก็ยังมีอยู่นะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะวิกฤตของโควิด -19 นะคะที่จะเป็นเรื่องของความท้าทายในการทำธุรกิจนะคะทำให้การวางกลยุทธ์ยากขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเราคงต้องอยู่กับมันนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าเป็นเรื่องของการแข่งขันทางการค้าเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศนะคะเรื่องผลกระทบที่เกิดจากโรคระบาดนะคะแล้วก็เรายังมีในเรื่องของ climate change อีกนะคะเรื่องสภาวะแวดล้อมที่นับวันการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะค่ะ
ใช่ แล้วสิ่งที่น่ากลัวนะคุณเก๋คือหลายเรื่องเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้
อันนี้สำคัญเลยเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเนี่ย
ใช่ไหม ใช่คือจริงๆเชิญชวนคุณเก๋กับท่านผู้ชมลองคิดดูนะฮะบางสิ่งที่เรารู้เนี่ยสิ่งที่เรารู้เนี่ยเรารู้ว่าเรารู้อะไร
อ่า
เรารู้ว่าเราไม่รู้อะไร
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้คือสมมติเป็นกิ่งก้านสาขานะฮะกิ่งแรกคือเรารู้
ค่ะ
เอาอะไรนะขออนุญาตนะเพราะๆหน่อยเราทราบว่าเราทราบอะไร
เช่นเราทราบว่าวันนี้เราทำธุรกิจอะไร
ก็ เราทราบธุรกิจเรา
เราทราบว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์ โรคการแพร่ระบาด ในประเทศไหนบ้างอัตราการเสียชีวิตอัตราของคนที่ติดเชื้อเป็นเท่าไหร่อันนี้เรารู้
ใช่อันนี้เราทราบนะฮะ
เราทราบ
อีกอันหนึ่งเราทราบว่าเราไม่ทราบอะไร เช่นผมอาจจะไม่มีความรู้ลึกในเชิงของ
เช่น
Machine Learning ไม่รู้ AI ไม่รู้ Data
เราไม่ทราบว่าวันนี้วัคซีนอันไหนที่จะ มีประสิทธิภาพที่สุด
แต่เรารู้ว่าเราไม่ทราบ
อ่า
ใช่ไหมเราทราบว่าเราไม่รู้
อืม
นะชวนปวดหัวนะครับ นะฮะเราทราบว่าเราไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเราไม่ทราบ ว่าเราไม่ทราบอะไร
อืม อันนี้น่ากลัวใช่ไหมคะ
อันนี้น่ากลัวที่สุดและอีกอันนึงคือเราไม่ทราบว่าเราทราบอะไร
อืม
อันนี้ยังโอเคอยู่เพราะเรารู้แต่เราอาจจะลืมไปว่าเรารู้
ค่ะ อ่าค่ะ
แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร
อ่าโอเคจนกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมา
จะเกิดขึ้นอีกใช่
ค่ะ
ก็เหมือนอย่างโควิดเนี่ย
ค่ะ
บางคนบอกว่าโควิดคือ black swan
อืม
นะคุณเขียนได้ยินกันบ่อยหลายท่านอาจจะได้ยินกันบ่อยบอกว่าโควิดคือ
ค่ะ
black swan นะครับแล้วบางท่านก็ถามผมว่าอาจารย์แล้วไอ้ black swan เนี่ยมันคืออะไร นะครับจริงๆก็ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ black swan เนี่ยมันมาจากหนังสือเล่มนึงนะ black swan เลยนะคนเขียนนาซิมทาเลบเนี่ยเขาก็บอกเลยว่ามันมีเหตุการณ์ที่มัน unpredictable เหตุการณ์ที่มัน มี impact สูงเหตุการณ์ที่มันมองย้อนกลับไปแล้วมันจะ เข้าใจได้ แต่ไปถามเขาก็บอกว่าไม่ใช่ นะถามคนเขียนบอกไม่ใช่แต่อย่างเนี้ยมันคืออะไรครับเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้
อืม
เราไม่ทราบว่ามันจะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันก็ฟังดูแล้วมันอาจจะไม่ได้ยากลำบากมากในการที่เราจะอยู่ไปจนถึงอย่างตอนนี้เราไม่รู้นะว่าเราจะอยู่ถึงอายุ60 70 80หรือ100นะคะแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องเตรียมตัวของเรานะคะการประกันสุขภาพการที่มีเงินออมนะคะความมั่นคงทางการเงินก็สำคัญนะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะทำให้สุขภาพแข็งแรงนั้นกลับมาในเรื่องของว่าตะกี้เราพูดคุยค้างกันว่าเอ๊ะแล้วผู้บริหารณวันนี้เนี่ยเราต้องสื่อสารไปในองค์กรยังไงคะเพื่อให้คน ทำให้อนาคตที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันพอจะมีแสงที่จะส่องลางๆก็ยังดีนะคะให้เราสามารถที่จะก้าวผ่านได้
ผมมองว่าผู้บริหารจะต้องสร้างความมั่นใจ
อืม
นะความมั่นใจแล้วก็ความไว้วางใจ กับตัวลูกน้องคือคนที่เป็นพนักงานเองเนี่ยจะต้องมีความมั่นใจในตัวผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้ผู้บริหารไม่ทราบ ใช่ไหมแต่ผู้บริหารก็บอกโอเคผู้บริหารก็ต้องยอมรับว่าไม่ทราบแต่ผู้บริหารกำลังหาทางเพื่อให้ทราบอยู่
อืม
คือผู้บริหารไม่ควรจะ ประทานโทษนะพูดไม่จริง
ค่ะ
นะผู้บริหารไม่ควรจะแบบบิดเบือนแต่ผู้บริหารก็คือต้องบอกไปตรงๆว่าไม่ทราบ
ค่ะ
ผมมองว่าคนปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะพนักงานปัจจุบันรุ่นใหม่เนี่ยสิ่งที่ต้องการคือข้อเท็จจริง
อืม
เขาต้องการ truth เขาต้องการความจริงเกิดขึ้นฉะนั้นจากความจริงเหล่านี้ไม่ทราบก็บอกไม่ทราบแต่ฉันกำลังทำอะไรอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นทำยังไงผู้บริหารถึงทำให้ลูกน้อง มั่นใจเชื่อใจและไว้ใจได้
อืมแล้วก็ต้องฟังมากขึ้น
นะครับ คือผู้บริหารต้องฟังมากขึ้น
อืมใช่ค่ะผู้บริหารก็ต้องฟังมากขึ้นนะคะกลับไปก็ย้อนไปที่เราเคยคุยกันในตอนที่แล้วนะคะเรื่อง
ใช่ครับผม
flexible mindset นะคะฟังเสร็จแล้วก็จะต้องยอม คล้ายๆลด อัตราของตัวเองนะคะเรื่องของอีโก้เราก็ต้องรู้ว่าตอนนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาอาจจะประสบการณ์ไม่เท่าเรานะคะแต่ว่าเขามีการใช้สื่อ ต่างๆหรือโซเชียลมีเดียหรือว่าอ่านค่อนข้างเยอะนะคะมีช่องทางในการที่จะเสาะหาความรู้ค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเปิดโอกาสนะคะคงหมดยุคแล้วนะคะที่เราจะมาสร้างองค์กรให้มีชั้นของการบริหารจัดการที่ เรียกว่ามีหลายชั้นเกินไปเยอะชั้น
เยอะเกินไปใช่ครับ
การสื่อสารกว่าจะจากชั้นล่างไปถึงข้างบนก็ใช้เวลานานแล้วก็อาจจะมีความเพี้ยนของข้อมูลข่าวสารนะคะที่จะสื่อสารออกไปหรือเช่นกันการที่ข้อมูลข่าวสารจากข้างบนจะลงมาข้างล่างใช้เวลานานเกินไปการปรับตัวต่างๆก็ยากค่ะ
ใช่ ครับ นานเกินไปครับ ครับจริงๆเล่าให้คุณเก๋ฟังนิดหนึ่งคือมีรายงานชิ้นหนึ่งของ McKinsey เขาเคยการสำรวจคน Gen Z Gen Z
อืม
ไว้แล้วเขาสรุปออกมาเลยว่าคน Gen Z หรือ Gen Z เนี่ยคือพวกที่ search for truth
อืม
หาข้อเท็จจริงแสวงหาความจริงเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นความจริงตรงนี้ผมว่าสำคัญที่สุดแล้วล่ะ
ค่ะมันไม่มีแล้วนะคะที่มาคุยกันไม่เป็นไรอันนี้พี่บอกละก็ทำตามที่พี่บอก
อืม
อันนี้พี่อาบน้ำร้อนมาก่อนก็เชื่อพี่ไว้ไม่ต้องไปหาข้อเท็จจริงนะคะดังนั้นตอนนี้มองหลายมุมนะคะเราก็ชวนมองหลายมุมในการวางแผนกลยุทธ์นะคะ หลายท่านอาจจะมองว่าเมื่ออนาคตไม่แน่นอนเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะนั่งอยู่กับที่นะคะแล้วก็รอให้ทุกอย่างชัดเจนนะคะท่านที่เป็นผู้บริหารองค์กรไม่ว่าอยู่ในระดับไหนณวันนี้เนี่ยต้องปรับเปลี่ยนนะคะ
ครับ
แล้วก็เราหวังว่าสิ่งที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะกับผู้ชมที่ติดตามจากเพจห่วงใยไทย Business นะคะต้องขอบคุณอาจารย์พสุเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะคะวันนี้แล้วก็หวังว่าท่านจะติดตามชมในตอนต่อๆไปนะคะขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ